เอาทอนะเออทอดทอดทอดีเนาะเออไม้ทออะไรเราเอไม้เกเช็ดไม้่ไมด้เะดูไ้เดชานะสมเราด็กเชนเนะมันกว้างค่ยกว้างค่ังกวาสองแรงไดแค่ป่วยขอขอคือเตเเเมเ้เนาะอืมตมตเเตตเเม thầm lỡ lòng <laughs> của có nó đây quá nhà ba bu được thổ ba bu được cho mau được khờ được khô khô được gà vỗ được mơ về là hạt thì qua rồi lấy cừu nó xua cừu xua cừu đi thì nó thì nó quá là thế thì qua cừu nó quá vậy Ừ, thì thò lì này, thò lì, thò Ừ, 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 ừ ที่บ้านเรารอยากขอที่หน่อยบ้านดูน่เราบ้านตีนฉันนี่อุดดูหน่อยเท้าก้มนี้เลยนั่นแหละืนัวไาได้เนาะวล้ววานนี้เชยเคือเถียวแล้วก็มัวเราอุดตเบลเลยทอดเทท่อเดอดเาใหญ่หลอเนาะสุดขีพรอมเพียร์เลยก็เนี่ยท่อแต่ถ้าซู๊กเกอ နဲလာရီတူမလာတီတရတီတော်ဘူးတော်တော်ဟောဟမ်လောလောမောကူသေ